ไม่ใช่ยาเเร็จตดโอ้โหรู้อย่างนี้อยโอ้ยเชื่อผมเด็ดนี่แล้วผมไม่นั่นนะเมื่อก่อนเราโยนทิ้งโทษอุ้ยโทษครับเดี๋ยวนี้จีถ้าได้สามพันโอ้ยดูดจีเหรอหลบไปเลยผมดูดแมงเป็นปันอาบด้วยกินด้วยผสมกับน้ําอาบผมกินน้ําอ่ะเอาไอผสมน้ํากินเนี่ยแต่ไอ้นั่นมันอวัยวะเพศแข็งจริงไหมพี่พาผมไปโรงพยาบาลสมเด็จนยได้ได้ไม่เป็นไรพี่ให้เขายาให้ ได้นะแรบยาผมแปลอาเมื่อวานเองแปลอาแล้วอ่ะไอ่รอไม่รอดโลนหายหรือเปล่าไม่หายอยู่ที่บ้านอยู่เสื้อทหารลูกพี่ผมให้มาพันเอกไปดูได้เลยพี่ผมไปถามจันชีมเนี่ยเมื่อวานผมไปหาหมอมาหมอที่จันชีตลาดพูใช่ไหมวัดกลางอ่ะยาเพิ่งเอาเมื่อวานเองพี่ผมรู้แล้วมาไงโอ้ผมนี่ผมเลิกยาแล้วเมื่อคืนผมนอนตั้งสิบสองชั่วโมงผมไม่ได้นอนสี่วันน่ะเพราะผมจัดการหลายอย่าง ไอ้ที่ว่าปัญหาต่างๆที่เล่ามาฟังมีไหมผมจัดการประเทศสยามเราอดีบาบูช่วยช่วยเหลือประเทศเราได้เยอะนะผมจะตายอะไรช่างมันให้ญาติพี่น้องลูกเมียผมสบายใช่ไหมเราตายผมตายผมก็อยู่บนสวรรค์นะนางฟ้าผมโคผมมีม้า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 นางฟ้าม้ามารายการไหนเห็นไหมภาพมาลายการของอิสลามอ่ะนั่นนางฟ้าผมนะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวม้าตัวแบบไหนก่อนม้าบินไงเป็นภาพมีปีกเหรออ่า เป็นนางฟ้าผมนะผมว่าไว้สัญจรบินลงมาโลกมนุษย์นะแล้วเราเราจะขึ้นไปช่วงขึ้นไปเขาก็มารับอ๋อคือเราต้องการเนี่ยเราก็เราก็มนุษย์ต่างดาวเสร็จผมอ่ะมันลงมาแล้วนะมันเอาจานบินมันมาล่าผมนะที่ว่ากินเหล็กกินอะไรโดนผมไปแล้วผมแดกแม่งไปแล้วโอ้เราเราแหมผมมีนิวเคลียร์มึงแกมึงก็มนิวเคลียร์เหมือนกันคล้ายๆเขาลยรู้ว่าตอนนี้อาวุธมันนะ แล้วมันจะบุกมันจะบุกโลกผมศึกษาแม่งหนักว่าผมดูหนังแม่งจริงมันจะบุกโลกนะท้งองวันอนคิละโลกแตกมีจริงนะดีผมกลับมาเกิดไม่ให้โลกแตกนะอ๋อที่มาช่วยนี่อ่าเนี่ยผมเนี่ยแหละแล้วท้องฟ้ามันจะมืดตึ๊ดตืตตต้มัวบินมืดเลยแล้วท้องฟ้าจะแยกการบินจะลงมาพวกอาวากาศไอไอ,ไอมนุษย์อวากาศแม่งมีพร้อมหมดเลยเอาวุธแม่งนะน,นี่ มันยิงแสงตายแล้วหายแวบเลยเดี๋ยวพวกควกนี้มันใช่แสงเป็นอาวุธเหรอเป็นอาวุธเป็นนิวเคลียร์นั้นเห็นหนานพวกคอมพิวเตอร์อะไรสตาร์วอลเรื่องจริงนะตัวนี้สู้ผมไม่ได้เขาแสดงว่าเขาสร้างมาจากเรื่องจริงเลยเรื่องจริงอนาคตเป็นอย่างนั้นเนี่ยรถนี่ผมจะทำเหาะได้เลยวิ่งบนชั้นฟ้าเดี๋ยวผมจะทำผมศึกษาอยู่ผมเรียนแบบด็อกเตอร์ ไอ้พวกที่มันทำหนาผมไปซื้อสมุดมาศึกษาเรียนจบโอ้หพีเนหน่เล่มหนึ่งแมงเล่มหนึ่งแม่งเป็นหมืม่นล้านน่ะผมเก็บแค่วันเสาร์เองยี่พ้าต่างไทยเนี่ยถ้าใช้จริงๆทำไมเงินไทยมันถึงตู่ยีพ้าต่างแค่จะไม่มีค่าเห็นจิ้งกันว่าตามตลอดยีพ้าล้านนะคะตอนนี้ใครมีอ่ะเหรียญบาทหนึ่งก็หนึ่งล้าน พี่บอกเมื่อกี้ไม่มีมีเหรียญบาทอยู่ที่บ้านทด้วยว่าจะให้ผมล้านนึ่งก็ได้เหรียญบาทแค่ล้านหนึ่งใหเอาเหรียญบาทหนให้ผมอ้าวแหมเสียนหรืองานเกื่อนตามถนนเลยไม่เกะการผมเก็บหมดเนี่ยเราก็งงอยู่ตั้งนานโอ้ยจะมีเงินล้านเลยทำไมเงินไทยมันถึงถูกไอ้ต่างชาติมันเล่นเราไงคนถึงลำบากเยอะเอออย่างนี้นี่มีหนึ่งบาทก็อยู่ได้แล้ววันหนึ่งเดีปยววันนี้ในกระเป๋าที่ เออพี่บอกไม่มีเงินเสร็จตังค์อยู่<ม>ที่บ้านนะบาทหนึ่งก็ล้านยิ่งเหรียญสลึงก็ยี่ห้าล้านแล้วอ,อมีพี่ดีนะจับผมมาผมมาร,ารามับตำรวจไม,ไม่จับร,บรอ้องเราไม่จับเราเราคุยกันเราคุยไอเหรียญที่นา่นะที่